สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างการเขียนจดหมายกิจธุระของเด็กๆนะคะที่ส่งมาแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขียนมาถูกต้องหรือเปล่านะคะอ่า จดหมายฉบับแรกนะคะจดหมายขอความอนุเคราะห์อ่าเด็กๆเห็น เห็นภาพจดหมายไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่า ในการทำกิจกรรมของเรานะคะครูให้พับกระดาษเป็นสี่ส่วนได้นะคะอันนี้ก็พับมาไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเราเขียนจดหมายจริงๆนะคะตามหลักมารยาทเนี่ยกระดาษก็ควรจะเรียบเนาะเรียบสะอาดถ้าเป็นลายมือก็ต้องอ่านง่ายนะคะ ส่วนแรกนะคะด้านบนสุดขวามือเป็นที่อยู่ค่ะที่ออกจดหมายซึ่งอันนี้ก็จะออกจากโรงเรียนของเราเนาะที่อยู่โรงเรียนราชินีบูรณะเลขที่เก้าถนนหน้าพระตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐม เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ กึ่งกลางหน้ากระดาษ สี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้เป็นวันที่ที่ออกจดหมาย อ่าแล้วก็ชิดริมซ้ายนะคะเรื่องขอความอนุเคราะห์ เรียนท่านผู้อำนวยการ Safari World บรรทัดต่อมานะคะย่อหน้าเข้ามาประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ด้วยความที่เป็นจดหมายฉบับแรก อ่าจดหมายที่แบบเขียนไปขอความอนุเคราะห์ก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่าด้วยนะคะ ด้วยมัธยมศึกษาจริงๆก็เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสิบมีความประสงค์จะขอเข้าไปทัศนศึกษาณ Safari World เป็นกลุ่มคณะประกอบด้วยครูและนักเรียนของโรงเรียนราชินีบูรณะจำนวน สี่สิบหก คนในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา อีกย่อหน้าหนึ่งเป็นย่อหน้าสรุปสรุปว่าไอ้ที่เขียนจดหมายมาเนี่ยเพื่ออะไรก็ย่อหน้าเข้ามานะคะ ขอความอนุเคราะห์มายังท่านผู้อำนวยการ Safari World จัดรอบพิเศษให้เข้าชมสวนสัตว์จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง อ่าแล้วก็คำลงท้ายนะคะในจดหมายกิจธุระจะเหมือนกันเลยก็คือลงท้ายด้วยคำว่าขอแสดงความนับถือตรงกับวันที่นะคะกึ่งกลางหน้ากระดาษลงชื่อค่ะมนัญชยากฐินวงเล็บเด็กหญิงมนัญชยากฐินตำแหน่งนักเรียนโรงเรียนราชินีบูรณะชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสิบ ฟังครูทันเนาะจดหมายฉบับนี้นะคะเขียนวันที่สี่แล้วจะไปดูงานวันที่สิบแปด หนูว่าจดหมายเดินทางไปทันไหมคะ เขียนวันที่สี่แล้วไปดูงานวันที่สิบแปด เขาจะเตรียมการต้อนรับเราทันไหม
ทัน
ทันค่ะ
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 ทันนะคะมีระยะเวลาให้จดหมายเดินทางแล้วก็ให้ปลายทางเตรียมการต้อนรับเราทันแน่นอนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาเขียนเวลาแบบนี้ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
ถูกนะคะเขียนจุดเดียวข้างล่างนะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขียนจุดบนจุดล่างมาให้ครูเอย่าแบบนี้ไม่ถูกนะคะ ย่อหน้าเข้ามาหนึ่งนิ้วถูกไหมคะด้วยมัธยมศึกษา ย่อหน้าเข้ามาหนึ่งนิ้วแบบนี้ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
อ่าบางคนก็ย่อเข้ามาลึกไปนะคะอ่า ถูกรูปแบบถูกต้องเนื้อความใช้ได้นะคะ อ่าจดหมายอีกหนึ่งฉบับเป็นจดหมายขอความอนุเคราะห์นะคะที่อยู่โรงเรียนเรากึ่งกลางหน้ากระดาษหนึ่งธันวาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ รูปแบบในการเขียนวันที่ถูกต้องไหมคะเด็กๆ
ถูกค่ะ
ถูกนะเป็นเลขวันชื่อเดือนแล้วก็เลขพศ เรื่องขอความอนุเคราะห์เรียนท่านผู้อำนวยการหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครถูกต้องค่ะแล้วก็เนื้อเรื่องเนาะย่อเข้ามาหนึ่งนิ้วเดี๋ยวครูเอย่าขออาสาสมัครหนึ่งคนนะคะช่วยอ่านเนื้อเรื่องให้ครูฟังหน่อยค่ะ
ด้วยชมรมศิลปะมีความประสงค์ขอเข้าไปทัศนศึกษา ณ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร เป็นกลุ่มคณะประกอบด้วยครูและนักเรียนของโรงเรียนราชินีบูรณะ จำนวน สามสิบห้า คน ในวันที่ หก ธันวา สองห้าหก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา ถึงเวลา สามสิบสามนาฬิกา ในการไปเยี่ยมชมครั้งนี้ ประสงค์ไปชมศิลปะภาพวาดเป็นพิเศษ ด้วย ด้วยได้ทราบว่าในช่วงเวลานี้ที่หอศิลปวัฒนธรรมมีการจัดนิทรรศการภาพวาด นักเรียนโรงเรียนราชินีบูรณะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสอง จึงขอความอนุเคราะห์มายังท่านจัดรอบพิเศษให้เข้าชมผลงานศิลปะด้วยจักเป็นพระคุณอย่างยิ่ง
ขอบคุณค่ะหอศิลปะวัฒนธรรมเนอะอ่ะแล้วก็คำลงท้ายคือ อะไรคะเหมือนเหมือนกันเลยทุกฉบับคำลงท้ายคือ
ขอแสดงความนับถือค่ะ
ตำแหน่งกึ่งกลางหน้ากระดาษตรงกับวันที่นะคะแล้วก็ลงชื่อ อ่าคราวนี้เราไม่ได้เป็นลายเซ็นเนาะเด็กๆยังไม่มีลายเซ็นก็อ่าไม่เป็นไรแต่ถ้าอย่างครูเอย่ามีลายเซ็นอ่ะก็จะเขียนกระยุกกระยือไม่รู้ใช่ไหมว่าลายเซ็นนี้ชื่ออะไรแล้วก็ต้องมีวงเล็บอีกนะคะอ่าวงเล็บชื่อนะคะเด็กหญิงศิรัญญาโหรยวงศ์ตำแหน่งประธานชมรมศิลปะนะคะ จดหมายฉบับนี้ถูกต้องตามรูปแบบการเขียนจดหมายกิจธุระไหมคะรูปแบบถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
เวลาการเขียนเวลาถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อ่าจดหมายฉบับนี้ ภาษาใช้ได้เลยรูปแบบก็ถูกต้องแต่มีข้อเสียอยู่นิดหนึ่งค่ะเด็กๆนิดเดียวอ่ะเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
อะไรเอ่ย
วันที่ค่ะ
ทำไมคะวันที่ก็เขียนถูกต้องตามรูปแบบนะ วันที่ไม่ไม่ดีตรงไหนคะ
เอ่อ วันที่ที่เขียนแล้วก็วันที่ที่ให้จัดนิทรรศการนะคะ มันเป็นเวลาที่รวดเร็วเกินไปค่ะ
อ๋อก็คือจดหมายออกวันที่หนึ่งธันวาคมแต่ว่าเราจะไปดูงานวันที่หกธันวาคมมันมันเหมือนไม่ให้เวลาปลายทางเขาเตรียมต้อนรับเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องเก่งมากเลยค่ะ เอ๊ะแล้วเราควรจะมีระยะเวลาตรงนี้ประมาณเท่าไหร่ดีคะ ให้จดหมายเดินทางให้ปลายทางเตรียมต้อนรับเรา
สองอาทิตย์ขึ้นไปค่ะ
อืมดีมากค่ะ เพราะว่าถ้าเขียนกระชั้นกระชั้นเขียนวันที่หนึ่งธันวาจะไปวันที่สามวันที่สี่อย่างเงี้ยโอ้โห จดหมายยังไปไม่ถึงเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเราจะไปแล้วก็ไม่ได้เตรียมการต้อนรับเราเก่งมากค่ะ อ่าเราไปดูอีกนิดหนึ่งนะคะจดหมายแสดงความขอบคุณเป็นจดหมายฉบับที่สองก็คือมีจดหมายฉบับแรกแล้วไม่ว่าจะเป็นจดหมายขอความอนุเคราะห์หรือจดหมายเชิญวิทยากรต่อไปก็จะต้องมีจดหมายที่ตามเหตุการณ์นั้นก็คือ สมมุติเราไปดูมาแล้ว เรากลับมาแล้วเขาให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดีเราก็ต้องขอบคุณเขาอีกที่เขาต้อนรับเราใช่ไหมคะอันนี้เรียกว่าจดหมายฉบับที่สองรูปแบบเหมือนเดิมค่ะที่อยู่วันที่นะคะวันที่อย่าลืมนะว่าต้องออกหลังเหตุการณ์ที่เราไปทัศนศึกษามาแล้วนะคะ ไปกลับมาแล้วค่อยกลับมาเขียนเรื่องขอขอบคุณเรียนท่านผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบึงฉวาก ย่อหน้าเข้ามานะคะตามที่ท่านได้อนุญาตให้ชมรมของเราเนี่ยให้ชมรมกิจกรรมได้ไปทัศนศึกษาพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วนั้นชมรมกิจกรรมรู้สึกซาบซึ้งประทับใจในการไปทัศนศึกษาครั้งนี้อย่างมากย่อหน้าเข้ามาค่ะทางชมรมกิจกรรมจึงขอขอบคุณท่านที่อนุญาตให้ชมรมของเราไปทัศนศึกษาดังกล่าวและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะกรุณาให้ชมรมเราได้ไปทัศนศึกษาในโอกาสต่อไป ย่อหน้าแรกก็คือ เขียนเกริ่นก่อนใช่ไหมตามที่ท่านได้อนุญาตให้เราไปย่อหน้าสรุปเนาะย่อหน้าสุดท้ายก็คือเราจึงเขียนมาเพื่อขอบคุณและหวังว่าเราจะได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะคือครั้งหน้าถ้าไปก็หวังว่าจะได้รับการดูแลต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ ลงท้ายด้วยคำว่าอะไรคะเด็กๆตอบครูเอย่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอแสดงความนับถือค่ะ
ถูกต้องตรงกับวันที่นะคะลงชื่อตำแหน่งเรียบร้อย ฉบับนี้ถูกต้องตามรูปแบบไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ย่อหน้าเข้ามาขึ้นต้นด้วยคำว่า
ตามที่ค่ะ
ตามที่ค่ะ
ตามที่ ถ้าเป็นจดหมายฉบับที่หนึ่งจะขึ้นต้นด้วยคำว่าด้วยเนื่องด้วยจดหมายฉบับที่สองก็คือเราเคยเขียนไปแล้วใช่ปะแล้วมีการเขียนไปที่เดิมซ้ำอีกเรื่องเดิมเราก็จะใช้คำว่าตามที่นะคะตามที่เคยเกิดเหตุการณ์นั้นมาแล้วเราก็ขอขอบคุณนะคะ อ่าเรามาดูจดหมายฉบับสุดท้ายนะคะเป็นจดหมายขอบคุณเดี๋ยวครูขอให้นักเรียนอ่านให้ครูเอย่าฟังหนึ่งคนค่ะ อ่าอ่านตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านตั้งแต่ตามที่นะ อ่าโรงเรียนราชินีบูรณะนะคะแล้วก็ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เรื่องขอขอบคุณเรียนท่านผู้อำนวยการสถานตากอากาศบางปู ย่อหน้าเข้ามาขอคนอ่านหนึ่งคนค่ะ
ตามที่ท่านได้อนุญาตให้ชมรมประวัติศาสตร์ได้ไปทัศนศึกษา ณ สถานตากอากาศบางปู ในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนั้น ชมรมประวัติศาสตร์รู้สึกซาบซึ้ง ประทับใจในการไปทัศนศึกษา ครั้งนี้อย่างมาก ทางชมรมประวัติศาสตร์จึงขอขอบคุณท่านที่อนุญาตให้ชมรมของเราไปทัศนศึกษาดังกล่าว และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะกรุณาให้ชมรมของเราได้ไปทัศนศึกษาในโอกาสต่อไปค่ะ
อ่าดีมากค่ะ ลงท้ายด้วยคำว่าขอแสดงความนับถืออ่าเซ็นชื่อ แล้วก็วงเล็บเด็กหญิงปณัฐิตาปรางทอง ประธานชมรมประวัติศาสตร์ รูปแบบถูกต้องไหมคะเด็กๆ
รูปแบบถูกต้องค่ะ
ถูกต้องเก่งมากนะคะ ฉบับนี้ก็เป็นจดหมายขอบคุณเนาะเขาไปวันที่สามก็กลับมาเขียนเขียนจดหมายวันที่ห้านะคะอ่าเป็นจดหมายขอบคุณเคยเกิดเหตุการณ์มาแล้ว ดังนั้นคำขึ้นต้นก็ขึ้นต้นด้วยคำว่าตามที่นะคะสรุปนะคะ จดหมายกิจธุระอาจจะเป็นจดหมายเชิญวิทยากร อาจจะเป็นจดหมายขอความอนุเคราะห์ จดหมายขอบคุณนะคะ ใช้ในการติดต่อบุคคลหน่วยงานราชการก็ได้นะคะอ่าเป็นจดหมายที่มีความเป็นทางการอ้างอิงตามหลักกฎหมายได้นะคะอ่าแล้วก็จดหมายกิจธุระจะมีรูปแบบที่ชัดเจนนะคะอ่าเริ่มต้นที่ที่อยู่ของหน่วยงานที่ออกจดหมายกึ่งกลางหน้ากระดาษเป็นวันที่ วันที่ก็จะมีรูปแบบในแบบของเขา เรื่อง แล้วก็เรียน แล้วก็ย่อหน้าเข้ามาเล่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 าไปนะคะ วันเวลาสถานที่ให้ชัดเจน แล้วก็ย่อหน้าสรุปนะคะ ว่าทางชมรมจึงขอขอบคุณหรือจึงขอความอนุเคราะห์ก็ว่าไป แล้วก็คำลงท้ายในจดหมายกิจธุระเหมือนกันเลยค่ะ นั่นก็คือคำว่า
ขอแสดงความนับถือค่ะ
ใช่นะคะอ่ะครูเรยาสรุปแล้วค่ะ มีใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องการเขียนจดหมายกิจธุระค่ะ มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะอ่ะถ้าไม่มีนะคะก็ขอขอบคุณชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับแปดมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้ตั้งใจเรียนกับครูเอย่านะคะ แล้วเจอกันในเรื่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ